สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ อยากไปทำงานเกษตรที่แคนาดาต้องทำอย่างไร อยากไปทำงานเกษตรที่แคนาดาไหม รายได้ดี แต่ต้องไปให้ถูกกฎหมายค่ะ มาดูกันค่ะว่าต้องทำอย่างไรนะคะ เส้นทางหลักในการไปทำงานเกษตรที่แคนาดาค่ะ หนึ่งนะคะ ผ่านโครงการ เอช เอ ดับเบิลยู พี หรือ Seasonal Agriculture Worker Program นะคะ ถ้ามีความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เอช เอ ดับเบิลยู พี ก็ครอบคลุมเฉพาะบางประเทศที่รัฐบาลแคนาดามีข้อตกลงด้วยนะคะ เช่น เม็กซิโก หรือจาเมกา เป็นต้นนะคะ ส่วนประเทศไทยนะคะก็ยังไม่ได้อยู่ในรายชื่อของประเทศคู่สัญญานะคะ ดังนั้นไปทางนี้โดยตรงยังทำไม่ได้ค่ะ สองนะคะ ผ่านโครงการ ที เอฟ ดับเบิลยู พี นะคะ หรือ Temporary Foreign Worker Program นะคะ เส้นทางนี้นะคะ นายจ้างในแคนาดาก็จะมีความต้องการแรงงานเกษตร ก็จะยื่นขอ เอส แอล เอ็ม ไอ เอ นะคะ หรือ Labor Market Impact Assessment กับรัฐบาลก่อนนะคะ และถ้านายจ้างได้รับการอนุมัติ นายจ้างถึงจะสามารถออก Job Offer ให้คุณได้นะคะ ค่าแรงขั้นต่ำในแคนาดาก็จะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ดอลลาร์แคนาดาต่อชั่วโมง หรือราวๆ สี่ร้อย บาทขึ้นไปนะคะ และแรงงานเกษตรก็ยังเป็นที่ต้องการสูงนะคะ เนื่องจากขาดแคลนแรงงานท้องถิ่นค่ะ และสำหรับขั้นตอนที่แรงงานต้องทำนะคะ ก็คือหานายจ้างที่ถูกกฎหมายในแคนาดาค่ะ มักจะผ่านบริษัทจัดหางานที่ได้รับอนุญาตในไทยจะปลอดภัยที่สุดนะคะ ตรวจสอบว่านายจ้างมี แอล เอ็ม ไอ เอ ที่อนุมัติแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็สมัครขอใบอนุญาตทำงานหรือ Work Permit นะคะ กับสถานทูตแคนาดาค่ะ ยื่นเอกสารนะคะ ก็เช่นหนังสือเดินทาง ประวัติการทำงาน ใบตรวจสุขภาพ ใบตรวจประวัติอาชญากรรม เมื่ออนุมัติแล้วนะคะ ก็เดินทางเข้าประเทศได้อย่างถูกต้องค่ะ แต่สิ่งที่ต้องพึงระวังนะคะ อย่าจ่ายเงินให้กับนายหน้าที่ไม่ถูกกฎหมายนะคะ ตรวจสอบรายชื่อบริษัทจัดหางานที่กรมจัดหางานไทยก่อนนะคะ เว็บไซต์หางานถูกกฎหมายของแคนาดาก็คือ Job Bank Canada นะคะ คนไทยไปทำงานเกษตรที่แคนาดาได้ผ่าน ที เอฟ ดับเบิลยู พี เท่านั้นนะคะ ควรตรวจสอบเสมอว่างานที่ได้รับเสนออยู่ภายใต้โครงการ ที เอฟ ดับเบิลยู พี และมีการออก แอล เอ็ม ไอ เอ จริงหรือเปล่านะคะ ไปถูกทางปลอดภัยไม่โดนหลอกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หากต้องการสอบถามข้อมูลการทำวีซ่าเพิ่มเติมให้ติดต่อได้ที่ Global Gate Immigration Pathway ค่ะ เรายินดีให้บริการค่ะ